ขออีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ อันนี้จะขออนุญาตเข้าไปใน เอ่อ user ของโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจันทบุรีเขตหนึ่งนะคะ ซึ่งยังไม่เคยได้รับการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ การแก้ไขปัญหานะคะ เห็นไหมโรงเรียนของท่านยังไม่เคยได้รับจัดสรรนะคะ ทีนี้คลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ระบบจะจะบอกจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้ คือหนึ่งระบบจะตรวจสอบว่าโรงเรียนนี้ไม่เคยได้รับการจัดสรร นะคะ โรงเรียนนี้ไม่เคยได้รับการจัดสรร ระบบจะตรวจสอบให้เป็นอันดับแรก พอลำดับถัดมา ระบบ จะตรวจสอบร้อยละในหลักเกณฑ์ตามที่ท่านรองธนงศักดิ์ได้พูดไปครั้งแรกก็คือว่า อันนี้ไม่เกี่ยวเด็กโรงเรียนเนี้ยขั้นต่ำเนี่ยได้ละสามคนกับหกคนเนี่ยแม้แต่มีคนเดียว ตามหลักเกณฑ์ก็ได้ แต่หากเป็นเด็กผอมเตี้ยเริ่มอ้วนเริ่มอ้วนนะคะหรืออ้วน ระบบก็จะดูตามหลักเกณฑ์เช่น ผอมต้องเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เตี้ยต้องเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มอ้วนและอ้วนต้องเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นง่ายมากค่ะโรงเรียนไม่ต้องคำนวณระบบเราคำนวณจำนวนแม็กซิมัมหมายถึงจำนวนสูงสุดที่โรงเรียนจะขอได้ แต่มีสิ่งที่ท่าน ต้องชี้แจงโรงเรียนอีกหนึ่งอย่าง นะคะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ข้อที่สอง หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งโรงเรียนต้องไม่เคยได้รับจัดสรรระบบตรวจสอบแล้ว หลักเกณฑ์ข้อที่สอง โรงเรียนมี ภาวะทุพโภชนาการอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าตามหลักเกณฑ์ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปเห็นไหมคะ โรงเรียนไม่ต้องดูอะไรค่ะมาดูตรงนี้ โรงเรียนนี้มีเด็กสามร้อยเจ็ดสิบคนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ตามหลักเกณฑ์ก็จะได้รับจัดสรรในวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ในวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท นะคะ จำนวนนักเรียนที่ขอได้ก็ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าคนระบบคำนวณมาให้เสร็จคุณจะมากรอกตรงเนี้ย หนึ่งร้อยสิบหกคนกด enter ปึ้ง ปึ๊บไม่ได้นะคะระบบจะแจ้งเลยว่า ค่าต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ ระบบปีนี้ ตัวดิฉันเองนะคะเช็คทุกช่องค่ะ แต่ขณะนั้นเองเราก็มีบางอย่างที่เราจะต้องใช้ ทางเจ้าหน้าที่เป็นคนกรองในเรื่องของการเทียบความถูกต้องระหว่างเอกสารในแบบคำขอกับเอกสารโครงการ นะคะดังนั้นตรงนี้ ในส่วนหนึ่งให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าในวงเงินเนี้ย นะอ่ะทีนี้ไม่ได้ละขอเกินหนึ่งร้อยสิบห้าไม่ได้อ่ะโรงเรียนนี้ขอหนึ่งร้อยสิบห้าคน ตาม แม็กซิมัมเลยนะคะกด enter ปุ๊บ ต้องกด enter นะคะกด enter ทุกครั้งที่พิมพ์ตัวเลขนะคะบอกทางโรงเรียนด้วย ทีนี้ยังไม่ได้ใส่วงเงิน นะ โรงเรียนนี้บอกว่าขอได้สิบห้าบาท ใส่สิบห้าบาทใส่เกินสิบห้าบาทก็ไม่ได้นะคะกด enter ปุ๊บบอกเลยค่าต้อง น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบห้าจะขอสิบบาทก็ได้ นะคะ ถ้าทำได้จะขอสิบบาทก็ได้อ่าสิบห้าบาทกด enter ค่ะ ต่อจากนั้นเห็นไหมคะ เริ่มต้นโรงเรียนก็ กดร้อยวันค่ะ ไม่สามารถกดยืนยันข้อมูลได้เนื่องจากยอดเงินเกินที่ กำหนด ตั้งแสนเจ็ด ขอได้แค่ไม่เกินห้า หมื่นบาทดังนั้นโรงเรียนต้องเป็นผู้พิจารณาแล้วค่ะว่าโรงเรียนจะลดที่ไหน จะลดที่จำนวนเด็กเช่นอ่ะดูซิ เอาว่าเราไปดูแลเด็กอ้วนกับเริ่มอ้วนสักห้าสิบแปดคน แต่โรงเรียนก็ต้องไปทำ โครงการ ในการแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการที่อาจจะระบุไปเลยว่าสำหรับเด็กอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ทางเขตจะต้องไปทำความเข้าใจกับทางโรงเรียนเองนะคะอ่ะสมมุติโรงเรียนบอกอืมมันเกินอ่ะเอาเอาเฉพาะเด็กอ้วนละกันเท่านี้ คือขอได้แหละทั้งหมดนั่นแหละแต่ เอาเฉพาะเด็กอ้วนละกัน ก็ติ๊กออกนะ ติ๊กออกเลยนะคะอันนี้คือระบบเนี่ย automatic ให้ เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนต้องการขอแบบ maximum ทั้งนั้นแต่ถ้า maximum ของคุณเกินวงเงิน นะคะถ้า maximum ของคุณเกินวงเงิน ระบบคุณก็ต้องไปพิจารณากันเองหมายถึงโรงเรียนนะต้องไปพิจารณาเองอ่ะเอาห้าสิบแปดคนพอกด enter ปุ๊บ เป็นไงฮะ ยังเกินอยู่ นะยังเกินอยู่อาจจะต้องไปปรับลดอ่ะงั้นก็เอาผอมแล้วกัน นะสามสิบสองคน อ่าได้ละ นะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะต้องให้ เนี่ยอย่าลืมคลิกอันนี้ตรงนี้ออกด้วย นะคะอย่าลืมคลิกตรงนี้ออกด้วย นะคะผอมสามสิบสองคนนะ อุปกรณ์ออกกำลังกาย อันเนี้ย ถ้าคุณทำ ถ้าคุณทำงบประมาณ คุณจะใส่หรือไม่ใส่ ก็ได้คือคุณจะไม่ใส่นี้อ่าสมมุติโรงเรียนนี้บอกว่าอ่ะขอได้ห้าหมื่นขาดไปสองพัน เด็กผอมเอาเชือกกระโดดให้ไหม สมมุติ ก็ใส่ไปสองพัน กด enter ก็ครบห้าหมื่นแต่ก็อยู่ที่คณะกรรมการพิจารณานะคะว่าเขาจะตัดคุณออกหรือเปล่า แต่เวลาจะกดปริ้นนะคะรบกวนเพราะว่าเวลาหน้าจอมา refresh เนื่องจากว่าดิฉันให้ทางโปรแกรมเมอร์ตั้งค่าเป็นเป็นลักษณะเป็นเหมือน automatic ให้เพราะฉะนั้นเนี่ย หากจะเลือกเฉพาะ กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งก็ขอความกรุณาเดี๋ยวแจ้งให้ทางโรงเรียนซึ่งดิฉันจะอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะคะอัดคลิปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า ก็เวลาจะพิมพ์แบบคำขอเนี่ยเต็งขอขอผอมใช่ไหม สมมุติโรงเรียนตัวเองมันเยอะอ่ะเด็กทุกโพมันเยอะเต็งจะขอผอมใช่ไหมผอจะขอผอมใช่ไหมผอก็คลิกแล้วก็ผออย่าลืมพิมพ์แบบคำขออ่าพอพิมพ์แบบคำขอเสร็จ นะ เนี่ยพอพิมพ์แบบคำขอเสร็จ นะ เนี่ย ก็กดบันทึกไปอันนี้ก็คือเราเป็น พี ดี เอฟ นะคะ อ่ะเสร็จ เสร็จละ อันนี้คือแต่คำว่าเสร็จแล้วก็คือเหลือว่าต้องไปทำอะไรคะเรื่องของ เอกสาร นะเรื่องของเอกสารการ งบประมาณอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้จริงๆอ่ะคือ ต้องไปทำ นะคะต้องไปทำอย่างโรงเรียนนี้เมื่อกี้นะคะ ดิฉันยกตัวอย่างว่าอ่าขอการแก้ไขภาวะโภชนาการเด็กผอมอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องไปแก้เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้มันก็สี่หมื่นแปด นะคะ สี่หมื่นแปดพันนะคะสี่หมื่นแปดพันสมมุติโรงเรียนนี้นะคะ สี่หมื่นแปดพันในโครงการก็ต้อง สี่หมื่นแปดพัน นะคะ อันนี้สองพัน นะคะก็ไปเขียนให้ครบนะคะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะอาหารมื้อเช้าเป็นระยะเวลาร้อยวันสำหรับเด็กกี่คนคะเมื่อกี้รู้สึกจะเป็น สามสิบ สองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสิบห้าวันไอ้สิบห้าบาทนะคะระยะเวลาร้อยวัน อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น อ่ายี่สิบเส้น อ่าสองพันบาท สี่หมื่นแปดพันนะคะ สามสิบสองคน หรือสามสิบสี่ไม่แน่ใจ เมื่อกี้สามสิบสองหรือสามสิบสี่คะ
สามสองครับสามสอง
โอเคสามสองคนอาจจะประมาณนี้อ่ะสมมุติโรงเรียนเนี้ยได้ละประมาณนี้นะคะ ก็ เขียนใส่ชื่อใส่อะไรทำให้เรียบร้อยลงนามนะคะสแกนเป็น พี ดี เอฟ นะคะเสร็จแล้วก็ อัปโหลดขึ้นไป นะคะอัปโหลดขึ้นไปในระบบ เหมือนเหมือนโครงการอื่นๆนะคะเหมือนโครงการอื่นๆ นะคะ อย่างนี้ นะ แล้วก็กดยืนยัน
ถ้าโทรศัพท์มาตัด
อ่าไม่ทราบว่า
โทรศัพท์
อันนี้ก็ ครบถ้วนสำหรับ สำหรับโรงเรียนตชด สำหรับโรงเรียนตชด นะคะ ห